สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าอุมามา Channel จ้ะเพื่อนๆจ๋าช่องแซนด์วิชพารวยจ้ะวันนี้แม่จะมาทานน้ำพริกกะปิหอมร้านพี่ยาคนลุมนะจ๊ะแม่เพิ่งไปได้มารอบที่5จ้ะ น้ำพริกหมูผัดกะปิหอมนะจ๊ะรอบที่5จ้ะอุ้ยรอบที่6แล้วค่ะรอบที่5นี่แม่ไปซื้อรอบที่6นี่คุณพ่อไปคนเดียวจ้ะได้มา150กระปุกจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกผัดหมูกะปิหอมจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานกันเลยนะจ๊ะ รอบที่6จ้ะคุณพ่อไปคนเดียวใช้มอเตอร์ไซค์ไปแม่ไม่ได้ไปแม่ไปแค่รอบที่5รอบที่6พ่อไปคนเดียวแม่ บอกผิดแม่ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะบางทีความจำไม่ค่อยดีจ้ะ จ้า น้ำพริกผัดหมูกะปิหอมจ้ะ หอมจริงๆเพื่อนๆหอมเดี๋ยวชิมกันว่าอร่อยไหม น้ำพริกผัดหมูกะปิหอม เอาดีเลยนะ กะปิอ่ะแม่ไม่ค่อยได้กลิ่น เขาบอกว่าน้ำพริกผัดหมู น้ำพริกผัดหมูกะปิหอม กะปิแม่ไม่ค่อยได้กลิ่นนะหรือว่าอาจจะใส่นิดเดียว เดี๋ยวแม่ขอชิม ได้กลิ่นแล้ว กะปิไปติดอยู่ที่หมู น้ำพริกผัดหมูกะปิหอมได้กลิ่นแล้วค่ะแต่กลิ่นกะปิจะอ่อนมาก กะปิหอม ได้กลิ่นกะปิค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่อ่อนมาก น้ำพริกผัดหมูกะปิหอม แต่ถ้าดมอย่างเงี้ยได้กลิ่นกะปิแค่นิดเดียว แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะคิดว่าเป็นน้ำพริกผัดหมูเฉยๆ กะปิอ่อนค่ะ ไม่ฉุนไม่อะไรเลยเพื่อนๆทานง่าย ตอนแรกแม่คิดว่ากะปิจะฉุนเหม็นไหมค่ะ ทานง่ายมาก เดี๋ยวลองทานกับข้าว น้ำพริกผัดหมูกะปิหอมแต่ทุกกระปุกที่แม่รีวิวมาที่กินของเขามาแล้วขายมาของเขาอัดแน่นนะจ๊ะ กดลงไปแน่นมาก ให้เยอะเครื่องก็เข้มข้นกระเทียมก็คือกระเทียมหอมก็คือหอม แล้วแต่คนชอบเพื่อนๆ ถ้าใจแม่นะ แม่ชอบน้ำพริกกากหมูกับกุ้งเสียบและปลาย่าง นอกนั้นก็ทานได้จ้ะแต่ไม่ให้เต็ม10แล้วแต่คนชอบคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะจะอร่อยไปทุกอย่างมันก็ บางคนก็ถือว่าได้บางคนก็ไม่ได้ อันนี้กลิ่นกะปิไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยเห็น แต่มันก็หอมจริงๆนะ แต่เครื่องวัตถุดิบดี กรอบอร่อย แม่ทานกับข้าวเปล่านะ วัตถุดิบทุกอย่างดี ใช้ได้ ไม่เหม็นหืน กินง่ายเคี้ยวสบายอร่อยด้วยจ้ะ ไม่เหม็นหืน กินง่ายเคี้ยวสบายอร่อยด้วย อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า น้ำพริกผัดหมูกะปิหอมร้านพี่ยาคนลุมจ้ะเพื่อนๆจ๋ารอบที่6จ้ะ กินกับหน่อไม้ แซ่บ อร่อย อร่อยมาก น้ำพริกผัดหมูกะปิหอมจ้ะ กินเปล่าๆก็อร่อยอร่อย กินกับข้าวก็เพลิน พอทานไปนานๆได้กลิ่นกะปิแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวแม่ไม่ชอบกากหมูกับ ปลาย่าง แล้วก็กุ้งเสียบ อันนี้ก็อร่อย แต่แม่รู้สึกว่าเฉยๆ ทานได้ แต่พอกินไปเรื่อยๆก็ได้กลิ่นกะปินะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แต่คุณ วัตถุดิบ ให้เยอะแน่น หอมไม่เหม็น เครื่องปรุงเครื่องเทศเข้มข้น อร่อย กินไปนานๆอร่อย แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะน้ำพริกกะปิหอมผัดหมู น้ำพริกผัดหมูกะปิหอม ร้านพี่ยาคนลุมจ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยอร่อยจ้ะเพื่อนๆทานไปนานๆก็ได้กลิ่นกะปินะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นได้เลยจ้า